สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ร่วงกันไปข้างหนึ่ง เต็งหนึ่งเล็งงัดเก๋าดับห้าว มักซิม พิสูจน์พร้อมไปต่อใน ONE ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 เต็งหนึ่ง แฟร์เท็กซ์ นักชกพลังแกร่งวัย 32 ปีจากนครสวรรค์เล็งเดินหน้าเก็บชัยต่อเนื่อง เพื่อลบคำสบประมาทว่าไม่คู่ควรชกในรายการ โดยพร้อมแจกอาวุธดับซ่า มักซิม ดาวรุ่งไร้พ่ายวัย 22 ปีจากรัสเซีย ในกติกามวยไทยรุ่นไลท์เวท 155-170 ปอนด์ ในฐานะคู่เอกของศึก ONE ลุมพินี 121 ที่จะถ่ายทอดสดไปยัง 195 ประเทศทั่วโลก จากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคมนี้ และสุดเต็งหนึ่งกู้คืนฟอร์มเก่งพลิกเกมจากการถูกนับกลับมาปิดเกมน็อกชาแมงโปโกมู นักชกตัวแทนกินีฝรั่งเศสอย่างสวยงามพร้อมคว้าโบนัส 350,000 บาทมาครองในศึก ONE ลุมพินี 108 เมื่อ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา ลบฝันร้ายจากไฟต์เปิดตัวที่เขาพ่ายน็อกยกแรกให้กับดิมิทรี เมนชิคอฟจากรัสเซีย ในศึก ONE ลุมพินี 97 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งต่อมาดิมิทรีถูกตรวจพบสารกระตุ้น ส่งผลให้ ONE เปลี่ยนคำตัดสินไฟต์ดังกล่าวเป็นไม่มีผลการแข่งขัน ด้วยผลงานน่าประทับใจกับมารอบนี้เต็งหนึ่งจึงได้รับโอกาสให้ขึ้นชกเป็นคู่เอกครั้งแรกในรายการ ซึ่งเจ้าตัวยืนยันพร้อมสู้สุดฝีมือ เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ชัดเจนอีกครั้ง แม้หลายฝ่ายมองว่าเขาเป็นรองทางมักซิมอยู่ก็ตาม ด้านมักซิมเปิดตัวอย่างยอดเยี่ยมในศึก ONE ลุมพินี 111 เมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยใช้เวลาเพียง 77 วินาที ปิดเกมน็อกฮาเวียร์ อาปาริซิโอ จากอาร์เจนตินาอย่างเด็ดขาดซิลโบนัส 350,000 บาท พร้อมกับยึดสถิติไร้พ่ายเป็น 10 ไฟต์ตลอดเส้นทางอาชีพ ผมคิดว่าไฟต์นี้ต้องมีคนร่วงแน่ เพราะเราต่างเป็นมวยรุ่นใหญ่ที่อาวุธหนักทั้งคู่ ถ้าใครพลาดโดนก่อนก็มีโอกาสจบเกมได้ทันที ผมอยากลุ้นคว้าโบนัสให้ได้อีกครั้ง เพื่อเก็บเงินเอาไว้ใช้ในอนาคตครับ นอกเหนือจากการไล่ล่าชัยชนะเพื่อไปต่อในเส้นทางของ ONE แล้ว เต็งหนึ่งยังตั้งใจพิสูจน์ให้แฟนมวยที่ยังคลางแคลงใจได้เห็นว่าเขามีศักยภาพมากพอที่จะยืนหยัดในเวทีนี้ และก้าวสู่เป้าหมายต่อไปคือการเป็นนักกีฬาระดับโลก ติดตามเต็งหนึ่งเจอกับมักซิมศึก ONE ลุมพินี 121 วันที่ 22 สิงหาคมนี้ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ